โอ้ก็ดีกว่าปั่นน้ำมันดอก
วันนี้ก็ได้มาทดสอบน้ำสูบน้ำเข้าสระวัดโดยเครื่องยนต์ใหม่ เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิ10แรง ตอนนี้ก็ ไหลดีไหลดีเต็มท่อ อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพ คุณสมชิดเบียดกลางคุณวาย ศรีหาทูแล้วก็พระสงฆ์หลวงพี่ประเวศหลวงพี่น้อย แล้วก็วันนี้ทิดเผือกก็มาให้กำลังใจด้วยหลวงพ่อแดงพระสาโรธ
บ่นั้นใส่เส้นเดียวก็ได้สายพาน
พระสาโรธ
มันต้องการที่รถ
พระเป้
นี่เขาลอง
อาจารย์ยมก็มาช่วยงานด้วย
เดี๋ยวหมดก็ไปคิดจะโยมอีก
อามเนนเอโยม
เข้านาได้ไปได้จ้าโยมหันมาดูจ้ะ
จำเริญก็มาให้กำลังใจพระด้วย อันนี้ก็กำลังทดลองเครื่องยนต์ก็ถือว่าใช้ได้สะดวกดี น้ำก็ไหลได้ตามปกติ
โอ้ยลงขึ้นเลย
รอแต่น้ำมานะรอแต่น้ำที่จะมาเข้าสาวัด นี้ได้ทราบข่าวว่ามาถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วจะลงมาลพบุรีแล้วน้ำกองใหญ่ ขึ้นมาหาน้ำ
ดินน่ะ
สามเณรเอครับสามเณรเอ
มันจะอยู่ตรงนู้นไง
เอาน้ำถวายพระเลยครับ
เครื่องมันจะอยู่ตรงนู้น
เอาเครื่องดื่มถวายพระเลยครับ
เนี่ยรูปล้อ
อันนี้เรา มันหย่อนใช่ไหมนี่มันหย่อนไหม
ไอ้นี่ลอง
ก็ว่ามันหย่อนไหมพอดีไหม โอ้ยเสียงเงียบเนาะ โอ้เสียงเงียบเลย
ถ้าตึงสายพานตึงๆในเยียบตัวนี้
ฮะ
สายพานตึง
ไฟฟ้ามันมีเสียงแล้วครับเงียบจ้อยเลย
เออแจ๋วเลยนี่นะเงียบเลยเนี่ย
สายพานมันเข่งกว่า
แหม
เสมอกว่านี้
ครับ
ใส่เส้นเดียวก็ได้สายพาน
โอ้ดีเลยสองเส้นแล้วพ่อให้มันพ่วงกัน
ถ้าให้มันแรงอีกเพิ่มโมเลอร์ตัวนี้
เออ
โมเล่โมเล่
ใส่โมเล่
พอไม่ได้เห็นใหญ่พอไม่ได้ให้มันใหญ่
นี่รู้สึกว่ามันเล็กไป เพิ่มโมเล่ซื้อโมเล่ไปอีก โมเล่อีกตัวหนึ่ง
ของมันมีโมเมนต์นี้ถอดไว้เนี่ย
ของมันมีไหม
ของมันมีถอดไว้
มี
อ๋อ
ของมันใหญ่กว่านี้
ใส่ตัวใหญ่เลย
ของมันใหญ่ติดมันใหญ่กว่า
เออ
มันจะได้ทุ่นแรงกว่านี้
นี้
เขาให้เราแล้วยุบพี่เก็บไว้อ่ะบริพี่ต้องเข้ามาเปลี่ยนพี่
อันมันหนา มันหนาเท่านี้เนี่ยหนาเท่านี้แต่ว่านั่น
ครับ
ใช่